นักเรียนดูต่อนะคะ มาดูคำว่าดินไทย ดินไทย นักเรียนดู ดิน ไทย เพราะฉะนั้นดินไทยนะคะ จะอยู่ในเสียงสามัญ นักเรียนก็เขียนลงไปในกลีบดอกของเสียงสามัญนะคะ ต่อไปน้ำ นออำนำไม้โทน้ำ นำ นำ น้ำ น้ำ คำว่าน้ำใช้ไม้โท แต่เราผันไปจบที่นิ้วนาง เพราะฉะนั้นน้ำไปอยู่เสียงตรี นักเรียนก็นำคำว่าน้ำมาเขียนที่ช่องเสียงตรีที่กลีบดอกเสียงตรีนะคะ ต่อไปกระดาษ กระดาษไม่มีรูปวรรณยุกต์ เราลองมาผันดูว่ามันจะไปที่เสียงไหน กระ กระ จบที่นิ้วไหนคะ นิ้วชี้ เพราะฉะนั้นจัดอยู่ในเสียงเอกนะคะ ลองอีกคำหนึ่ง ดาด ดาด กระดาษนะคะ จะจัดอยู่ในเสียงเอกทั้งคู่เลย กระ กระ ดาด ดาด จบที่นิ้วชี้นะคะ นักเรียนก็นำคำว่ากระดาษนะคะ มาเขียนที่กลีบดอกเสียงเอก มองผ่านโทรศัพท์ก็จะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ต่อไปขึ้นบรรทัดใหม่ for I ไฟ มาผันกัน เริ่ม ไฟ เจอเลยใช่ไหม เจอเลย นักเรียนก็ใส่ลงไปเลยที่เสียงสามัญนั่นเอง เสร็จยัง ต่อเลย ไก่อบ ไก่อบ ดูพยางค์แรกก่อนคำว่าไก่ เริ่ม ไก่ ไก่ เสียงไหนเอ่ย เสียงเอกนะคะ ต่อไป พยางค์ต่อไป อบ อบ เสียงเอกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนนำคำว่าไก่อบ ไปเขียนในช่อง กลีบดอกเสียงเอก ไก่อบ ต่อไป พ่อแม่ ไม้เอกทั้งคู่